สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้รายการสุกรีมีเรื่องเล่า จะพูดถึงความสุขของคนแก่นะครับ เนื่องจากว่า เ, เวลาผ่านไป นะครับอีกปีหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนแก่ อายุมากขึ้นขณะเดียวกันคนแก่ก็มีเวลาเหลือน้อยลง การที่มีเวลาเหลือน้อยลง แล้วก็ได้มีโอกาสทำวงปล่อยแก่ ทำให้ คนแก่ทั้งหลายมีความสุข ความสุขของคนแก่นั้น มีไม่มากนะครับมีไม่มากแต่เนื่องจากว่าคนแก่ได้ทิ้งความทุกข์ ได้ทิ้งความทุกข์ไปแล้ว คือการก้าวข้าม สิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็น แล้วก็ตัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากชีวิต ละทิ้งความทุกข์ที่แบกไว้ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง ทิ้งได้ก็ก็จะมีความสุขเพราะฉะนั้นคนแก่ ที่มีเวลาเหลืออยู่ก็จะมีความรักมีความเมตตา ให้อภัยสำคัญที่สุดคือให้อภัยและยิ้มให้กับสถานการณ์ต่างๆทุกขณะ ความหวังให้ความหวังให้ความ ให้พลังบวกแล้วก็ ให้กับความสงบ การร้องเพลงของคนแก่ การรวบรวมพลังของคนแก่ การที่มีโอกาสของคนแก่ทั้งหมดมีประมาณสิบสามวงทั่วประเทศนะครับ อยู่ในสิบสองจังหวัด แล้วก็คนแก่ โดยรวมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับคนแก่เหล่านี้มีความสุขกับการร้องเพลง สำหรับปีใหม่นี้ วงปล่อยแก่ก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้น วงปล่อยแก่ได้สร้างความสุข ไม่ใช่ให้ให้ความสุขคนอื่นแต่เป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็ตัวเองเท่านั้นที่มีความสุขมากที่สุด ความ ปรารถนาดีของคนแก่และวงปล่อยแก่ ขอมอบความรักความอบอุ่น ให้แก่กันตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ